อืม
สิล่ะสมัยกี่
ปลาตัวใหญ่แท้นี่
เอามาค้างไว้นะคะไว้ไปปล่อยลูกน้องคือเก่า <laughs> บ่กล้าขา
ตัวไหนมานี่ พ่อเฒ่าเอาไปแล้วบ่
นี่บ่นี่เอามา
พ่อเฒ่าโจ้ดิ
พี่เด้ทั้งเขาโจเอามาใส่เลยตัวใดก็เอาลงมาก่อน
เอา
ตัวใดใหญ่เอาลงมาโลด
เอามันกันละ
โอ้ย
เอามันกัน
หมอตัวนั้นแล้วเขาเขาจะหมอตัวนั้นแล้วเอาตัวไหน
ตัวใดก็ได้ใส่เลย
เออ
เอาใช่นี่ละ
เอออันนี้เอามาอีกครั้งหนึงอีกลูกนึงนี่ของลูกน้อย
อืม
อันนี้ซุ่มเรือจ้ะกะอันนี้แบบนี้ก็จับ
แต่สีเนาะนี่เนาะ
เออ
สีเนาะ
ให้มันอีกรอด
ไปเพิ่นอีกเด้อ
ตัวใหญ่นี่
ตัวใหญ่
เอาแต่เอาตัวน้อย
นั่นละเออเจ้าของ
เอาพ่อเฒ่า
ให้
พ่อเฒ่าโจ้เออพ่อเฒ่าโจ้ตัวไหน
นี่นี่ตัวนี้
เออพ่อเฒ่านี่พ่อเฒ่าลุงลุง
จบก่อนทีนี้
จบไป
อืมพ่อได้ต้มแซ่บแซ่บของเฮาเนาะนี่เฮ้ยหูแท้นี่
เอาใส่อีกเนี่ยใส่อีกว่าคอเนี่ย
บ่พอแล้ว
จะฟ้าบัดนี้ก็อีกวนวนอีกรอบวนอีกรอบ
วนอีกรอบนึง
มันเหลือนี่
ก็ไม่ได้นี่ต้นไหนก็ไปยี่หน่อยตากแดดก็ได้ตัว
เออให้เพิ่นตากแดดแท้ทุกหน่อย
บ่ได้โจแล้วไปเห็นดอกไม่ได้โจแล้วไปเห็นดอกต้นนี้หน่อยน่ะมันต้องให้เล่าดอก
เออ
พ่อเฒ่าสี
เออแล้วไปตึกไปที่แต่ละสิกลัวปลา
พ่อเฒ่าโจ้เอา
ลุงน้อย
ให้เราเถอะให้
เออพอแล้ว
เฮ็ดแห้งเถอะเอาละเอาละ
ทางคนนั้น
พักแล้ว
เออ
อันใหญ่เพิ่นซะ
โอ้ยนี่รุ่นนี้แล้วเนาะ ตายไปแล้ว
ให้เพิ่นให้เพิ่นเพิ่นบ่ได้ลงน้องนั่นจุดเม็ดเด้อ
อ้าวอันนี้อันนี้ของตู้น้อยจะแซวมาให้จังได๋
เออ
เราจะเอาเมื่อทั้งสองกับตัว
เอาไปเพิ่น
แต่ของเราสีตัวไหน
บ่น้อยออกมือ
อันเอาละเจ้านี่แม่ป้าขึ้นป้าสัญญาไป
มันบ่เอาดอกมันบ่เอาดอกมันขาดบัว
ชิม
ครับ
เย็ดดวงแล้วยังไปตึกปลาอยู่
หวานโอ้มันก่อน
ครับ
ถ้าพ่อซึ่งตัวใหญ่เนี่ยเอาลูกโอ่งน่ะนะ
ครับ
ที่ขังไว้ที่
น้ำบ่ขุ่น
น้ำ
คุณอยู่
ที่ตรงนี้แล้วเนาะ
บ่แล้ว เอาแต่ตัวปลาน่ะลงสิบตัว
เออเราจะเอาแต่ตัวใหญ่แล้วแต่ตัวใหญ่ต้องมาใส่
ที่ที่ก่อนมันนำเหม็นแล้ว
ขังไว้อยู่ ตัวน้อยกัน เอาไปคุณ
น่ะแม่เงาอ่ะ
ปลาขังสิขังไว้
ตีนน่ะ
มึงเอาหน่อย
บัวใหญ่ บัวตากแดดเฮ็ดเป็นแหล่แล้วแต่เนื้อมันก็ได้น้อยแล้วก็เอาไปค่อยไก่กินทอดไก่
ใช่มันมัก
ทอดเออนั่นแหละกินแต่แห้งเลยเพื่อนกันเหมือนคิ้วกันเหรอ
มา
พอพอพอไม่แต่เฮ็ดแห้ง
แม่แห้งแซ่บ
จะมาเฮ็ด
เอาเปิดน้ำเนาะ
ต้มก็บ่ค่อยกินดอก
เอามากินปลาดุกปิ้ง
ทอด
เอามากินปลาดุกปิ้ง
อืม ปลาในโอ่ง ตากแห้ง
เอ้าจะไปไหนน่ะ ว้ายจะไปไหน
เออ
หนูจะไปไหน โอ้หนูจะไปหาแมวเหรอไปเลยไหนแมวอยู่ไหน
โอ้ตัวนี้นะคักขนาดเลยตัวตัวลายชุดได้นี่นะ
มันเป็นมันไข่เหรอ
ตัวลายชุดได้นี่นะตัวตัวตัวซาหน่อยได้นี่
ต้องน้องน้องหน่อยได้นี่ โอ้
ตัวซักโอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับ
เนี่ยป้าป้าป้าขอป้าหน้าแท้มันบอกมันหัวมันเลย
เออ ทุกปลาคอไปยังไงเอาเอาลงโอ่งให้พ่อเฒ่าได้กินเด้อปลาดุกบ่ต้องเอาลงเด้อ
โอ้ย ครับ ผลมันคู่กันโอ
เอาไปให้ยายน้อย้ไปขังอยู่ถังสีคุณปลาดุก
ย เดี๋ยวเราเข้านี่เรียกดอก
เบอร์อัน บักเคมันเนี่ยว่า
โอ้ไปละ
เอาหมักหมักหมักเงี้ยก็หมักทง
เออ
ไว้เคน้อยไปเลย
ลงแม่ดิทางเฮาได้เนี่ย
ให้มันไว้จังซั่นแหล้วมัน
โอ้ ของเฮาบ่
เออทางขยะป่าเอาให้เอาไป
แข็ง อันอีต้อมเอาให้มันแล้วบ่
ของเฮาเลยสัน
เออเออเขาจะเอาปลาดุกไปให้มันดอกไปปลาดุกนี่เขาจะแบกไปมันปน
เออ
ตัดมาโลด
เออตัวนี้ไข่เต็มท้องเลยพ่อเฒ่าเว้ย
เออใครใครจังได๋พ่อเฒ่าก็บ่เห็นดอก แต่ตัวปลาก็ยังบ่เห็น ตอน มันตัวใหญ่ส่ำใดจะว่าบายเบิ่งแล้วว่างั้น
อืม
โอ้ซ้ำเด็กหน่อยหมดแล้วเด็กหน่อยสองโลครึ่งหมดแล้ว
อืม อัน พ่อเฒ่าก็หา